Occultist แบ่งออกเป็นสองสายได้แก่ Sacred Cursed มาพร้อมความสามารถรอบด้านเลือกเล่นได้สองแบบ แบบสว่าง สาย support และแบบมืด สายโจมตี แบบสว่างมีทั้งหมด สิบเอ็ด สกิล วิญญาณโจมตีแสง heal เป้าหมายที่เลือก หากไม่ได้เลือก จะเลือกสมาชิกในระยะที่ เอช พี ต่ำที่สุด มุกวิญญาณแสง ใน สอง วินาที heal เป้าหมายต่อเนื่อง หากไม่ได้เลือก จะเลือกสมาชิกในระยะ เอช พี ต่ำที่สุด ทุกครั้งที่โดนจะเพิ่ม heal บวกของตัวเอง สองเปอร์เซ็นต์ วิญญาณติดตามแสง ปล่อยวิญญาณแสงเคลื่อนที่ไปทิศเป้าหมาย หากไม่ได้เลือกเป้าหมาย จะเลือกสมาชิกในระยะ เอช พี ต่ำที่สุด แล้ว heal สมาชิกที่อยู่ในระยะ เขตวิญญาณแสง ใน ห้า วินาที heal สมาชิกในระยะต่อเนื่อง หากไม่ได้เลือก จะเลือกสมาชิกในระยะที่ เอช พี ต่ำที่สุด ปลิดวิญญาณ พุ่งโจมตีเป้าหมาย สร้าง damage สี่ศัตรูด้านหน้าและระเบิด ช่วงร่ายสกิลเวทจะต้านผลการควบคุมทั้งหมด กักวิญญาณแสง เพิ่มค่าโล่จำนวนมาก หากไม่ได้เลือกเป้าหมาย จะปล่อยใส่ตัวเอง และจะฟื้นฟู เอช พี แก่สมาชิก เสาวิญญาณ ปักเสาวิญญาณเพิ่ม Attack Defense ให้แก่สมาชิกในระยะทั้งหมด ข้ามมิติแสง ล้างสถานะควบคุมทั้งหมดของสมาชิกที่เหลือ ดูดวิญญาณ ใน สาม วินาที สร้าง damage แก่เป้าหมายต่อเนื่อง พร้อมฟื้นฟู เอช พี ของตัวเอง เวทเสริมพลัง ใช้สกิลเพิ่มผลแก่สมาชิกที่อยู่ในระยะตัวเองสูงสุด สิบ คน เวทเสริมเกราะ ใช้ตัวเองเป็นใจกลางสร้างสกิลต่อเนื่อง ห้า วินาที แบบมืดมีทั้งหมด สิบเอ็ด สกิล วิญญาณโจมตี สร้าง damage แก่เป้าหมายที่กำหนด มุกวิญญาณมืด ใน สอง วินาที สร้าง damage ธาตุมืดแก่เป้าหมายต่อเนื่อง วิญญาณติดตามมืด ปล่อยวิญญาณติดตามเคลื่อนที่ไปด้านหน้า ขณะเคลื่อนที่จะสร้าง damage ธาตุมืดแก่ศัตรูที่ชน หก วินาที เขตวิญญาณมืด ใน ห้า วินาที จะสร้าง damage ธาตุมืดแก่เป้าหมาย รวมถึงศัตรูที่อยู่ในระยะต่อเนื่อง ปลดวิญญาณ พุ่งจู่โจมเป้าหมาย สร้าง damage สี่ขั้นแก่ศัตรูด้านหน้าและระเบิด กักวิญญาณมืด สร้าง damage ธาตุมืดแก่เป้าหมาย และกักขัง สาม วินาที เสาวิญญาณ ปักเสาวิญญาณช่วยเพิ่ม Attack Defense ให้แก่สมาชิกในระยะทั้งหมด ข้ามมิติมืด สร้าง damage แก่ศัตรู และเปลี่ยนตำแหน่งพร้อมตรึงและใบ้ใส่ศัตรู ดูดวิญญาณ ใน สาม วินาที สร้าง damage แก่เป้าหมายต่อเนื่อง พร้อมฟื้นฟู เอช พี ของตัวเอง เวทเสริมพลัง ใช้สกิลเพิ่มผลแก่สมาชิกที่อยู่ในระยะตัวเองสูงสุด สิบ คน เวทเสริมเกราะ ใช้ตัวเองเป็นใจกลางสร้างสกิลต่อเนื่อง ห้า วินาที เล่นอาชีพ Occultist พร้อมกันวันที่ สอง มีนาคมนี้